สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับทุกคนครับ
มาครับผมวันนี้ก็เป็นรายการบุฟเฟ่ไฟนะครับ
เหมือนทำมาหาแดกนะ
คล้ายๆแต่ว่าวันนี้โจทย์ของเราคือมาม่าตามหน้าปกให้เหมือนและคล้ายที่สุด
คล้ายๆ ให้มันเหมือนเป๊ะที่สุดเพราะว่าหน้าซองมันถูกตกแต่งมาเพื่อการค้า
ขอรับเราจะทำการ
แดดดำแดดดดดดำ
ไอ้ที่ถาดไม่ใช่ถาดตลกไอ้ที่ถาดแข็ง
ห่วย แล้วก็อยากจะตีด้วยนะ
วันนี้นะครับเรามีบะหมี่มาม่าทั้งหมด6ซอง9ซองไอ้บ้า
9 ซองวันนี้
และเราจะทำการสุ่ม
สุ่มจับเลยมีแบบในใจไหมชอบกินแบบว่ารสอะไร
ต้มยำกุ้ง
ข้นใส
คนศรีสะเกษ
เฮ้ย
จริงบ่
จริง
คนบ้านเดียวกันนะ
ใหญ่แล้ว
มึ งคนไหนเนี่ยคนมันเดียวกันนะ
คนนครมาขอเชิญ
จับเลยดีกว่าไหม
พี่ฟุกเลย
เลย
ไอ้นี่คืออะไรจับคนละสองหรือคนละหนึ่ง คนละหนึ่งก่อนเราทำสองรอบใช่ไหม
ครับ
เอาซองเดียวก่อน
มึงก็วางกูชีพ
ไม่นาน โอ้โห้
โอ ยเฮียเอ้ย
แอค acting ไอ้ กูเส้นใหญ่ๆกูว่ากูได้แบบ oriental แน่นอน
โอเคอะไรใช่ไหม
อ่ะคุณได้อะไรผมได้รสหมูสับต้มยำคุณได้อะไร
พูดไปเลยพูดไป
ผมรสกุ้งนึ่งมะนาว
พี่สมัคร
แกงเขียวหวานไก่
โอเคให้จำ1 นาทีนะ
บรรลัยแล้วมึงกูบอกเลย
นะครับวันนี้ได้เป็นรสอะไรนะครับผมได้เป็นรสแกงเขียวหวานไก่ครับผมจริงๆง่ายมากผักเผือกทุกอย่างผมจำได้หมดมันอยู่ที่คนว่าใส่ใจกับการเตรียมอุปกรณ์มากน้อยแค่ไหน
วันนี้ผมได้มาม่ารสกุ้งมะนาวครับ
เมนูแรกที่ได้นะครับก็คือต้มยำหมูสับครับไม่มีความกังวลเลยครับผมรู้สึกว่าเป็นเมนูที่ผมถนัดมากครับเพราะว่าที่บ้านผมกินประจำครับหมูสับมะนาวพริก ถั่วหมูเฮ้ยไอ้หมักมึงโกงเหี้ยอะไรมึงถ่ายรูปเหรอ
กูโกงอย่างนี้อะไรกูดูหน้าซองอยู่อะไรอ่ะ
ต้องแต่งเป็นผู้หญิงอันนี้ด้วยหรือเปล่า
ต้องด้วย
หมดเวลาค่ะ
ไม่ได้อะไรเลยเล่นกันอย่างเดียว
โอเคครับผมกติกานะครับก็คือเราสามารถหยิบวัตถุดิบทางด้านซ้ายนะครับ2 นาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็เอามาใส่ถาดนะครับแล้วก็มาจัดแต่งจานนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มครับไป
ไป
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เกม Overcooked
โอ้โห
กูก็ยังงงเลยกูมีเหี้ยเฮ้ยมันมีหมูสุกหมูดิบด้วยมันจะใส่ถาดรวมกันได้หรอ
เฮ้ยกูจะเหี้ยอะไร
<laughs>
เฮ้ยช้อนต้องเอาไปเลยปะ
A few inches later.
อันนี้คืออะไร
5 วิ
อันนี้คืออะไร
3
ถั่ว
2 1หมดเวลาทุกคนเอามือออกค่ะ
ไอ้เหี้ย กูขอยืมนะไอ้สัตว์
โอเคครับผมเรามีเวลาในการทำ15 นาทีคุณว่าพอไหม
แล้วถ้วยใส่มาม่าแล้วถ้วยใส่มาม่าล่ะ
อ้าวถ้าเกิดคุณไม่เอาถ้วยมาคุณจบนะผมเอาถ้วยมาแล้วนะ
ไหนถ้วยมึง
นี่ผมถ้วยผม
โอ้โห
มึงเคยกิน
อนามัยสัตว์ไอ้เหี้ย
ส้มตำถาดไหม
ก็เขาบอกให้หยิบวัตถุดิบผมก็ไม่ได้หยิบถ้วยมา
กูไม่ได้นับว่าถ้วยเลยอ่ะ
ก็ขอ
เออ
ผมมีแต่ว่าออนไม่ได้
อ้าว
เฮ้ยฟักกระเจียวโชว์ละ
มึงฟักมาเลยเหรอ
ผมไม่มีถ้วยต้องทำไงครับทีมงาน
มีความสามารถพิเศษไหมคะ
พี่สามารถทำเพลงได้มีเวลาให้พี่สักเดือนหนึ่งไหม
ผมสามารถเต้น moonwalk ได้ครับ
เฮ้ย
หนึ่งสองไปแทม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 
ตึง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 ตัดตัด
น้องเอิง
น้อง
มีหนึ่งรอยยิ้มกูได้ครึ่งถ้วยอ่ะโอ้ยเหี้ยโคตรปัญญาอ่อนเลย อายครับ แม่งความสามารถที่โคตรอายเลยผมก็ไม่รู้ว่ามันผ่านได้ไงนะผมก็ดิ้นสุดตัวแม่ง moonwalk โดยใช้นิ้วถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมว่าจะเต้นสาวบางโพมากกว่าครับคิวโก้ตากลมผมยาวสาวบางโพโก้จริง เหี้ยแม่งให้นั่งเต้นกูไม่เคยเห็นสาวโพนั่งเต้นเลย
พี่สามารถย้ายนิ้วได้
โอ้ยทำไงหนึ่งสองไปเฮ้ย
ฮ่า
อันนี้ไม่มีนะ
มาแล้ว แทมแทมแทมโอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไงอ่ะเอาขึ้น
เฮ้ยมันทะลุกูว่ามันทะลุไปเลยนะเมื่อกี้เพราะว่าเป็นกูทำนะดูนะ
ทะ ลุเลยทะลุเลย ไม่ไปไม่ไป
เออ
ไม่ไป
พี่ให้ดูมุมซ้ายนะมุมซ้ายก็ได้
ดี
เอ้ยเป็น mini heart แบบสั่นๆ
ผมไม่มีความสามารถพิเศษครับผมมีแต่ความเพียรพยายามในการเป็นเชฟทุกกระบวนก้าวที่ผมเดินทุกการเติบโตของผมนะฮะเด็กๆคนร้องแวะแวะแต่ตัวผมร้องตะลิ้วตะลิ้วฮะ
เรื่องความสามารถพิเศษจะบอกเลยที่ผมไม่ต้องโชว์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมอะมีความสามารถพิเศษอยู่แล้วผมรู้อยู่แล้วว่าผมต้องเตรียมอะไรนู้เนี่ยกลายเป็นเนี่ยสองคนนี้ก็ต้องมานั่งโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะเป็นไงเสียเวลาไปอีกแล้วทำกันไม่ทันนะดูทรงแล้วผมมันสบายๆใส่อย่างไม่รีบร้อนเสร็จทันครับ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มครับ15 นาทีครับมาพร้อมอันนี้เปิดดูได้ยัง โอเค
ไอสัตว์เปิดมาแม่งถ้วยดำมาเลยกูแม่งคิดไปแล้วไอ้เหี้ย
ตรงนี้ช่วยจำ
ถ้วยดำ
ไอ้เหี้ย
กูคิดอยู่แล้วว่ากูถืออยู่สองเนี้ยว่าแบบมึงว่ามันจะเอาสีดำมา น้อยว่าที่เปิดมาจะเป็นถ้วยดำอ่ะ
มันไม่มีทางอ่ะ
ใช่ชามเนี่ยมันมีระหว่างขาวกับดำผมยืนเลือกอยู่พักหนึ่งแล้วไม่ต้องขาวหน้าปกอาหารแม่งต้องขาวชิบหายแม่งออกดำแต่ไม่เป็นไร
การลืมถ้วยสีขาวเป็นสีดำหรือสีดำเป็นสีขาวของเขาอะผมคิดว่าจริงๆแล้วเขา แม่ ในสตูแท้ๆแม่งไม่เก็บเสียง ผมคิดว่าเขาอำเล่นครับมันควรเป็นสีขาวสีดำคนคนนี้เขารู้อยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วเขาแกล้งพลาดนะครับ
ผมลืมจริงครับ ผมว่ามีคนโง่ครับที่คิดว่าผมแกล้งลืมอ่ะ
มันมี3เตาใช่ไหมผมใช้เตานี้
อนุโลมมันเลยก็ได้ไอ้เฮียลืมเอากุ้งมา
<laughs>
กุ้งนึ่งมะนาว
แล้วมึงเอาหมูมาไหมอ่ะ
กูไม่ไปท่องกุ้งมะนาวกูบอกหมูมะนาว แม่งผิดตั้งแต่เริ่มเลยกูไปติดหมูจากใครวะกูว่าหมูมึงมาแน่เลย
ไอ้เหี้ยรสกุ้งมะนาวหยิบหมูดีลูกค้าสั่งกุ้งได้หมู
ระหว่างทำผมมองไปเห็นลูกค้าที่สั่งเหมือนแขนเขาจะเป็นผื่นแดงผมเลยประสบการณ์ของผม75 ปีที่ทำเชฟมาก็เลยมองว่าเขาน่าจะเป็นคนแพ้กุ้งผมเลยเลือกหมูไปเปลี่ยนหมดอะที่ร้านอะตอนแรกก็เปิดกุ้งสุราษฎร์ตอนหลังผมเปลี่ยนหมูกรุงเทพกูหยิบหมูมาเต็มที่แม่งเสือกออกกุ้งในใจคือบรรลัยแล้ว
เฮ้ยอันนี้มันใช้เตานี้ได้ป่าวะ
อะไรนะจ๊ะ
มันใช้เตานี้ได้ป่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
แม่งเหมือนจะไหม้พลาสติกอะ
เออไม่เป็นไรมันไหม้อยู่แล้ว
โอ้ยบอย เทน้ำเฮียใส่แก๊สแม่งเปียกหมดละ
น้ำแม่งแรง
เว้ยมึงแลกเตาวะไอ้บอล
แก๊สกูกลัวว่ะที่บ้านกูแม่งเพิ่งระเบิดไปเองอะ
ใช่เหรอ
เออขาขาดเลย
ขาขาดแล้วทำไง
เอาคนมาเล่นแทน
เหี้ยไปใจไพ่
จริงเหรอ
กูเริ่มช่วงนี้เริ่มเสียวๆถังแก๊สไงไม่รู้
กูไม่ทำได้ไหม
มึงบังได้อยู่แล้วล่ะ
ถ้าเกิดไอ้เหี้ยเนี่ยระเบิดแค่แบบนิ้วแค่ถลอกไอ้เหี้ยนี่ขาขาดได้นะ
มึงต้มให้สุกเร็วๆแล้วก็เก็บเลยได้ไหมเกือบจะแบบยอดละกูเกือบจะทั้งบ้านชมแล้ว
เกือบเลย
หยิบหมูมาเต็มๆเลย
หมูมะนาว
หมูมะนาวคิดได้ไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันโดนเส้นจริงๆ
มึงรีบต้มยังวะ
หมูทำหมูกูทำใจเถอะมันไม่มีหมูไอ้เหี้ยของกูอะ
สมองมึงคิดอะไรวะไอ้เหี้ยข้างหน้าก็เขียนนะกุ้งมะนาว
นี่
กุ้งมะนาวกุ้งมะนาวกุ้งมะนาวหมูมะนาว
จริงๆผมในใจผมคิดนะครับว่าเคกูไม่บอกมันดีกว่ากูสะใจในความเป็นเชฟของกูดีกว่าแต่ว่าด้วยจรรยาบรรณการเป็นเชฟของผมนะฮะผมรู้สึกว่าการที่ขัดขาคนอื่นนะครับก็เหมือนการขัดขาตัวเองแล้วล้มเพื่อให้คนอื่นล้มไปด้วยนะฮะผมว่า fair play มันดีที่สุดครับ
แม่งถ้าเป็นคุยเกมกูตายคนแรกวิ่งไว
วิ่งไป
วิ่งไว
ถ้าเกิดหันมาก็วิ่ง
ไอ้เหี้ยลืมคิดข้อนี้ไปไม่งั้นรวยละ
ตายปู
ใช่
winner
ตะโกนข้างหลังอ่ะพอมีคนโดนยิงปุ๊บทุกคนวิ่ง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 
ไฟแรงจังนะมึงอ่ะ
มึงเอาอะไรเขา
ขอยืมเยอะ ไม่มีที่คนอ่ะเพื่อน ปกติแล้วอ่ะเราจะใช้น้ำหมูนี่ไปทำต่อวะ
ถ้ามันสุกมันไม่ขาวมันก็เป็นแบบ
ใช่
น้ำหมูอ่ะ
แล้วผมคนไปแล้วขาวจัดเลย
ไม่ขาว
ไม่ขาวคิดเยอะ
ใครๆก็ทำกัน
แต่รดต้นไม้กันแม่งออกมาเป็นต้นหมูเลย
เยี่ยหมูห้อยลงมา
ใช่
กิน
จบแล้วกลัวหมดแล้วนะเสร็จแล้ว
ไม่เอาอะไรแล้วเหรอคือเครื่องปรุงมึงอ่ะเข้ากับไอ้เฮียชินมากๆแล้ว
กู collab กันได้จริง
ตอนบอลกับชินร่วมมือกันผมมีความรู้สึกว่าอ่อนให้เด็กมันเพราะสองคนนี้ลุมผมยังไม่ชนะเลยดูทรงแล้วจริง
จริงๆการร่วมมือกับพี่บอลนะครับก็เหมือนการที่แบบว่าการหว่านเมล็ดนะฮะไปในไร่นานะครับการหว่านเมล็ดมันต้องเติบโตไปด้วยกันระหว่างที่เขาโตผมก็รดน้ำให้เขาผมไม่กะเป็นต้นไม้ใหญ่กับเขานะครับผมกะเป็นแค่แบบคน support เขาให้ถึงจุดหมายก็พอครับขอจานหน่อยได้ไหมไม่มีที่พักว่ะ
มึงก็ไปเปิดอโกด้าดีควาย
เยอะเลยทราเวลโลกาก็ได้
Airbnb มึงมีความสามารถพิเศษอะไรอ่ะ
ทำเสียงสัตว์ได้ทุกตัวบนโลก
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวขอ test ก่อนได้ป่ะ
ได้
แมว
เฮ้ยไอ้
เฮีย
นี่ของจริง
ของจริงของจริงหมา ทีเล็ก ว้ายเหี้ย มึงรู้ได้ไงเหี้ยมันร้องอย่างงี้
พูกมันยังร้องพูกพูกเลยทีเล็กก็ร้องทีเล็กดิ
เออ
ก็เลยล่ะก็เลยล่ะก็เลยล่ะ
อะไรนะครับ
5 ดีแล้วมึงไม่ให้ที่ตักกูเลย
เอาไปไปไป
เสร็จแล้วกูอะ เฮียเช็ดชู่ลงน้ำ
<laughs> ตอนเหลือ3 นาทีสุดท้ายผมชิลมากคือจริงๆอีกนิดนึงผมจะตกปลาข้างหลังแล้วก็มาใส่ชามของผมด้วยซ้ำนี่ผมยังไม่ได้ทำนะคือเราเพิ่งรู้ว่าเราไม่มีเบ็ดมาสบายครับ3ต่อให้เหลือ30 วิสุดท้ายผมยังทำทันเลย
เหลือ1 นาทีบอกพี่เดี๋ยวพี่รีบทำ อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้มาร์ค
ครับ
ดูหม้อดิ
มันเป็นทรงนั้นอยู่แล้ว
โอเคโอเค
โอเคเหี้ยดำปิ๊ดปี
อีก1 นาทีต้องจัดจานแล้วนะต้องจัดจานแล้วนะจ๊ะ ต้องจัดจานแล้วนะ ต้องจัดจานแล้วนะนับวิหน่อยดิเริ่มหล่นแล้วเนี่ย คลิปตอนนี้1 นาที 5 วิ
อีกกี่ที
เริ่มถามบ่อย ไอ้สัตว์เริ่มถามบ่อย
4
3 2
0
ยกมือขึ้นทุกคนยกมือจ้า ยกมือจ้า
เฮ้ยยกมือ โอเคครับผมมาเรามาดูกันว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรครับผมมา
รอบแรกผมเป็นการดูเชิงครับลองดูว่ามันจะคะแนนจะเป็นยังไงแล้วเขาจะเก่งขนาดไหนผมว่าชามแรกผมน่าจะได้0ครับผมจะลองภูมิกรรมการก่อนถ้ากรรมการให้ผมมันสัก1 คะแนนนะผมรู้สึกว่ารายการนี้มันเสียหายแล้ว
ที่เห็นพวกเขาโลกคือผมรู้อยู่แล้วชะตากรรมชีวิตพวกมันของก็ขาดอะไรก็ไม่ครบอ่ะมันแปลว่าตอนมันทำมันไม่ทันแน่นอนอ่ะมันไม่ได้คิดไงว่าแต่ละอย่างต้องใช้ระยะเวลาในการทำเท่าไหร่
โอเคครับผมมาครับผมเมื่อกี้ก็มีทีมงานเบื้องหลังจากกมก.ของทาง MasterChef นะครับได้ทำการแบบวิเคราะห์จากรูปภาพวิเคราะห์จากวัตถุดิบที่เราทำการแบบปรุงแต่งลงไปนะครับว่าใครที่จะได้คะแนนเหมาะสมที่สุดนะครับและคะแนนก็เป็นไปดังนี้ครับ
จะให้เหมือนแล้วก็ไม่เหมือนนะคะ คนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดนะคะ ก็คือคุณบอลค่ะ
โอ้ยทำไมอ่ะ
ได้ทั้งหมด0โหวตนะคะ
ใครให้กูอ่ะ
ตอนแรกให้ละ
ควายอะไรไอ้เหี้ย
พอมึงพูดคำเนี้ย
แม่งเมนูกุ้งมะนาวกูเสือกขาหมูมะนาวบ้าเปล่าแม่งผิดแต่แรกแล้ว
หลบ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับกุ้งมะนาวมาเป็นหมูมะนาวได้ไงลูกค้าสั่งกุ้งได้หมูบ้าเปล่าคิดหน่อยที่บอลเอ้ยบอลต้องคิดนะต้องเตรียมตัวหน่อยนะ
แต่อีกสองคนสองท่านนี่คือคะแนนสูสีกันมากๆก็คือ 7และ8 คือห่างกันแค่1แต้มเท่านั้น
สูสี โอ้โห
ที่1นะคะ คือคุณชินค่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ขาดต้นหอมยังได้ที่หนึ่งอีกเหรอ จากเมนูแรกจริงๆผมควรได้11ด้วยซ้ำ กรรมการอ่ะเหมือนกรรมการเหวอต้นหอมอ่ะต้นหอมในนั้นไม่มีอ่ะแต่ให้คะแนนเยอะ เอ้าถ้าต้นหอมไม่มีให้คะแนนเยอะแปลว่าไอ้กุ้งมะนาวที่ไม่ได้ใส่ไปไม่ได้ใส่กุ้งอ่ะก็ควรได้คะแนนเหมือนกันใช่ไหมเหมือนกรรมการ เบอร์มั้งแล้วผมมาใส่ครบด้วยนะผมใส่ครบแต่ได้คะแนนแบบ นอนน้อยมั้งผมว่ากรรมการรายการนี้
ทุกคนคุยกันว่า
ครับ
เนี่ยถ้าเกิดว่าของพี่หมากแบบมีน้ำคือกินขาดเลยแต่พอดีไม่มีน้ำไง
พลาดไปนิดนึง
ใช่น้ำตื้นไปนิด แต่
น้ำมาม่าผมหายไปในจุดเนี้ยผมบอกเลยมันเป็นเพราะอากาศ แล้วเส้นเนี่ยดูดน้ำเข้าไปรวมถึงถ้วยมันมีการดูดซึมน้ำเข้าไปในตัวเนื้อกระเบื้องเนื้อเซรามิกของมัน
ไอ้ที่นั่นแม่งกระหายน้ำผมว่าเอาน้ำไปเยอะมากไม่รู้แม่งเอาน้ำไปกักอะไรกับตัวมันเยอะแยะแล้วสุดท้ายเป็นไงน้ำแห้งเมนูแม่งน้ำแห้งตัวแม่งเล็กเอาน้ำเป็นแกลลอนกูจะจับแม่งกดน้ำอยู่แล้ว
ได้มาเลย
คะแนนทั้งหมดเรารวมกันนะคะ
ครับผม
ก็คือรอบหนึ่งกับรอบสองเพราะเราจะหา
โทษนะไอ้ที่นี่7นี่8กู
กูไม่น่าทันแล้วแหละ
0กูต้องให้ได้เท่าไหร่วะถึงจะชนะ
25
รอบสองเขาอาจจะทำไม่เหมือนไงคุณก็ต้องไปล้น
โอเคครับผมมาครับมาขอจับฉลากหน่อยอัญเชิญน้องป้อนมาครับน้องป้อนจากมอบู
โอ้ยแล้ว มาให้ผมจับดีกว่า
เอ๊
บอลมาบู
บูรพารัศมิง
มโนตานันบุรพาบัสมิงมโนตานา
ใช่เหรอวะ
เอาสักทีดิเอาสักทีดิ
เอ๊ะ หรือจะเอาวันนี้ดีวะ
เอาจริง
เอาเลย
เอาเลยมาผมเอาไปซองดีกว่า
ไม่ดูนะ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 ไว้ข้างหลังนะ
ไอ้เปิดพร้อมกันพร้อมกันเปิดพร้อมกันพร้อมกัน พร้อมกันนะเปิดพร้อมกัน1 2 3
สลา รอบนี้ผมได้เป็นต้มยำกุ้งน้ำใสครับก็ถือว่าสมใจอยากที่พูดตอนแรกว่ามันเป็นเมนูที่ผมตั้งใจและผมชอบกินอยู่แล้วครับผมชอบกินน้ำใสครับสิ่งเดียวที่ลืมครับลืมตาครับมันไม่พลาดอ่ะใครจะมาผิดซ้ำผิดซ้อนผมก็สบาย
ของผมนะผัดขี้เมาแห้งนะครับเผ็ดร้อนถึงเครื่องนะครับของผมมี
เดี๋ยวก็เอาขี้เมามึงมาใส่กูอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอเคพร้อมแล้ว2นาทีในการเลือกวัตถุดิบนะครับ3 2 1เริ่ม
<laughs> เอาถ้วยดำเลยเหรอ
จริงจังกันนะคะทุกคนไม่คุยอะไรกันสักหน่อยแล้ว
เออคุยกันหน่อยดี
ไม่คุยแล้วเสียเวลา
บอลคิดดีๆนะว่ามันกุ้งหรือหมู
ต้มยำหมูมั้ง1 2
เฮ้ยมีดอยู่ไหนวะไอ้บอล
คนละเล่มอยู่แล้วคนละเล่มจ้าคนละเล่ม
เฮ้ย คนละเล่มคนละเล่มใจเย็น
มันไม่มีมีดจริงๆ
แม่งหามีดไม่เจอมีดอยู่หน้ามันอยู่แล้วผมเริ่มรู้แล้วล่ะว่าแชมป์แม่งชุย นะมันไม่เรียกแชมป์เรียกว่าชุยดีกว่า
ใจเย็นใจเย็นชิน
ไอ้เหี้ยวางอยู่
ใจเย็นใจเย็นชิน
แม่งจะแทงตามึงตายอยู่แล้วผมว่ารอบเนี้ยมันเป็นรอบที่สามารถตัดสินได้เลยแต่ผมรอบแรกผมโบไว้แล้วไงการที่จะได้คะแนนสูงมาชนะได้เนี่ยมันต้องเต็มเท่านั้นผมคิดว่ามันต้องเต็มเท่านั้นแล้วผมจะเอาจริงแล้วผมจะให้พ่อแม่ผมภูมิใจกับการที่มารายการนี้ครับสวัสดีครับพ่อ
เตรียมตัวตั้งนาน
มาทีมงานกระซิบแล้วนะครับบอกว่าเราพร้อมแล้วนะครับทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังครับผมถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มจับเวลา
และน้ำมันมีอันเดียวอะดูดิ
อีกเยอะๆพอ
เอามาแบ่งกูแล้วกัน
เยอะไป
ให้กูเป็นน้ำตื้นอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เคยพอ
เฮ้ยเปิดซองนะ
ลืมอะไรวะ
ลืมตาดิเฮีย
เฮ้ยยาเดี๋ยวยายเศร้า
รอเตาร้อนก่อนผมอะ
ตอนนี้พอผมเริ่มได้แบบทำอาหารแล้วแบบว่ามีเวลาจับเวลาอย่างเงี้ยเริ่มเข้าใจเชฟปอนแล้วนะ
ว่า
ไม่ง่ายว่ะ
จริงง่ายจริงกูนึกตอนแรกคิดว่ายาก
ไม่ได้ยากอะไรเลยแค่น้ำซุป
ไม่ยาก
มะนาวหรือมะกรูดเนี่ย
เฮ้ยบอลผิดแล้ว จุ่มไปเลย
เพียง
จริงจังนะ
ไม่มีมุกอะไรทั้งนั้น
แบบจริงจังไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่มี
อย่าหวังเพราะผมโบมาแล้ว
หมึกตัวใหญ่ไปปะ อย่าเลื่อยอย่าเลื่อยมึงจะไม่ให้กูเลื่อยได้ไงไอ้เหี้ยมีดไม่คมมัน
เฮ้ยนมยาบอลอุปกรณ์
กี่ทีกี่ทีพูดมา
สีหม้อเหมือนแบบพอต้มปลาหมึกแล้วมันเป็นสีชมพูอะ
ยอมแต่น้ำมึงอะกำลังจะท่วมนะ
ทำไงอะกูต้องขนของขึ้นชั้น2เลยไหม
ใช่เอาขึ้นเลย
ร้อนมือ
เชฟชินผมใช้คำว่า เกะกะครับทำเหี้ยอะไรแม่งไม่รู้ลวกหมึกได้น้ำชมพูมึงทำเย็นตาโฟเหรอทั้งกลัวแก๊สทำจากการเวลาก็ไม่เป็นว่าแย่ครับผมตัดเขาไปเลยนะรอบนั้นผมรู้สึกว่าผมจะแข่งกับสมัครมากกว่า ถ้ากูเป็นพ่อครัวกูต้องยืนชิมเงี้ยทุกชามอ่ะ
ก็หมอไตยืนข้างๆด้วยอ่ะดีดีกำลังดีพอ
แล้วไม่มีช้อนกลางนะยกของลูกค้าแดก
ขอทิชชู่หน่อยดิ อุ้ยหมักแม่งทำน่ากินสัตว์เลย
ไอ้เหี้ยเปรี้ยวว่ะ
มึงเอามะนาวกูไปแดก ไอตัวนี้มันเล็กแสบผมรู้สึกได้ยินมันตอนที่มันแบบอะไรสักอย่างอ่ะที่มันเปรี้ยวอ่ะผมรู้สึกว่าอ้าวเด็ดแม่เอามะนาวกูไปแต่ผมก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรให้หนูมันแดกไปคิดว่าหนูบนโต๊ะอ่ะไอ้นี่มันแฮมสเตอร์แล้วไงก็ให้มันจี๊ดจี๊ดกินไป
ทำไมถึงหยิบวัตถุดิบกินล่ะครับก็มันเหลือเราจะทำให้มันเกิด food waste ไม่ได้แน่นอนครับผมไม่สนับสนุนอยู่แล้วนะครับอะไรเหลือผมก็กินแค่นั้นแหละครับ
แล้วมะนาวของคู่แข่งเนี่ยมันเหลือแล้วใช่ไหมคะพี่ถึงกิน
อันนั้นไม่ได้กินมะนาวคู่แข่งผมไม่ได้กินผมหยอกเขาเฉย
เกียร์ที่
นาทีครึ่งค่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย มาบอ
บันไลแต่ตอนเปิดแก๊สแล้วเมื่อกี้กูสัมผัสได้เลย เชื่อไหม ไอ้เหี้ยเดี๋ยวน้องแม่งให้กูโบ มัน กูว่ามันต้องมีอะไรละ โอ้เหยียบเท้าด้วย
กี่วิ
30 วิค่ะ
คือไอ้ยี่นี่นั่งแตกแบบละเอียดเลยอะไอ้บักอะ
3 2 1
อุปสรรคเมนูที่2ของผมเนี่ยมันง่ายเกินไปทุกคนดูได้นะครับผมมีเวลาเหลือเยอะมากถ้าผมมีเวลาเพิ่มอีกสัก5นาที10นาทีผมจะบ่มชีสเองละ
สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมผิดพลาดในรอบ2ไปนะครับผมคิดว่าผมใส่ใจน้อยเกินไป
รอบที่2ผมทำเป๊ะแบบมากๆค่อนข้างเวลาเหลือด้วยทีนี้ผมก็อยากรู้แล้วว่ากรรมการประสิทธิภาพเขาจะขนาดไหนผมคิดว่าไงผมก็ต้องได้เต็มอะแต่แค่อยากรู้ว่ากรรมการเขาจะแบบจะเอาจริงเอาจังหรือเอาฮาอะไรไหมเพราะว่ารอบแรกเขาก็ตาถั่วไปแล้วรอบหนึ่ง
โอเคครับ
ประกาศคะแนนรอบสุดท้าย
ผู้คำวอร์ดจากวงการเชฟนะครับ
ครับ
ก็ได้ไปโหวตคะแนนกันแล้วอ่ะรอบนี้เดี๋ยวประกาศคนที่ได้ที่3ก่อน
คนที่ได้ที่3 0คะแนนพี่ชิน
ฮะ ในข้อ2นี้ใช่ไหม
ใช่
จากแชมป์นะ
ใช่ใช่
แชมป์นี่แบบว่า
แล้วพูดตอนต้น
สัตว์เถียงเที่ยอะไรกันวะ
ไม่เหมือนตรงไหนวะ
อุ้ยข่าวจั่วเลยทั้งกุ้งทั้งหมึก
คะแนนรอบเนี้ย ที่1และที่2อ่ะที่1ได้คะแนนเต็ม11เลยนะ
เต็ม11คะแนนไม่น้องให้เต็ม11วะ
ที่2
เฮียบอลแน่เลย
ได้5คะแนนนะคะแล้วก็ที่1ได้11คะแนน
ผมคิดว่าไงก็ต้องเป็นผมแน่นอนอยู่ละเราเป็นเชฟมันตั้งแต่เกิดการทำเมนูพวกนี้มันง่ายมากจริงถ้ามีลูกค้าเข้ามาผมก็ทำแบบรังสรรค์เมนูอย่างดีทั้งนั้น
พร้อมไหมคะ
ครับพร้อม
ครับ
คนที่ได้ที่1เต็ม11คะแนนคือ
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับผมคิดว่าไงก็ต้องเป็นผมแน่นอน
ผมคิดว่าไงผมก็ต้องได้เต็มต้องเต็มเท่านั้นผมคิดว่าต้องเต็มเท่านั้นแล้วผมจะเอาจริงแล้วผมจะให้พ่อแม่ผมภูมิใจ กับการที่มารายการนี้ครับ
คนที่ได้ที่1เต็ม11คะแนนคือ คุณบอลค่ะ
ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับ
นี่
ยังไงก็บอกจอดออกก็ได้ครับผม
นี่
เฉยๆนะเฉยมากเลยผมรู้สึกว่ามันก็ตามที่คิดไว้อะมันก็เห็นนะว่าแต่ละคนคนที่ได้แชมป์สุดท้ายเชฟชุยก็เชฟชินก็จากที่1มาได้ที่0สมัครก็คือถ้าทำอาหารเนี่ยใส่ใจอาหารน่ะเขาเรียกว่าเชฟใส่กางเกงเดฟอะเรียกว่าพี่ตูน
คะแนนรวมพี่สมัครเป็นคนชนะนะคะ
เขาเรียกว่าผมคะแนนแบบเสมอต้นเสมอปลาย
ชินได้9บวก0นะคะ
เป็น
เป็น
9คะแนน
เป็น
พี่บอลเป็น11
0บวก
0บวก11
เป็น11
ไอ้
ผม
ไม่แพ้เลย
แม่งแพ้เลยจากแชมป์ไป
ความรู้สึกที่รอบแรกได้แชมป์แต่รอบ2ได้0คะแนนนะฮะตลอดชีวิตการเป็นเชฟของผมอะไม่เคยมีคำว่าแพ้คำเดียวที่ผมทำให้เสียเกียรติเสียอาชีพในการเป็นเชฟของผมก็คือการ แพ้ใจตัวเอง
ของพี่หมากเอ้ย7บวก5
เป็น
12
โอ้โห
คิวเฉียด
เป็นไงครับผลออกมาผมชนะผมพูดคำนี้ไม่ได้นะผมไม่อยากจะเชื่อผมต้องพูดว่าผมอยากจะเชื่อตัวเองเลยว่าแม่งเก่งจริงชนะจริงเราอาจจะไม่ได้เป็นผู้ที่พีคทุกแมตช์แต่เราทำคะแนนได้ดีสม่ำเสมอครับผม
เดี๋ยวกูยังเกือบ
ตาที่สองมึงยังตามกูไม่ทัน
คิดดู เอาเศษแบบเศษกุ้งลงโป๊ะไปอ่ะก็ผมว่าผมชามเดียวอ่ะผมได้ที่2เลยกับ2ชามแล้วได้ที่1อ่ะแล้วต่างแค่คะแนนเดียวอ่ะไม่พูดดีกว่า มันจะเท่าไหร่ว่าเทียบรสชาติเทียบอะไรแห้งมันเละเทะรสชาติส้นไหน กูเห็นแม่งเลยพอมาตอนหลังไอสัตว์เขียวเป็นแบบมึงสระมรกตเลยเฮ้ย ลูกค้าลูกไรมึงจะไม่ได้เท่าไหร่เฮียอาหารมึงอ่ะมึงทำแห้งทำโอ้ยอุ้ย เมนูมึงอะไรอ่ะมึงต้มเดอะฮักแดกไงเขียวทั้งชามเลยมึงอะไรมึง
สุดท้ายแล้วเนาะก็เราก็ได้รู้ว่าแบบที่1คือใครที่2คือใครนะครับก็ผมขอให้ที่1ที่2ประสบความสำเร็จในการเป็นเชฟในการไต่เต้าในการเปิดร้านอาหารก็ขอให้ประสบความสำเร็จเหมือนผม
ฝากถึง2เชฟนะครับ1คือนับถือศาสนา2รักษาคงมั่น3ก็เลยกินไม้กัน4ประเดี๋ยวก็จะพูดจ้า
ในฐานะแชมป์ก็อยากจะบอกทั้งสองคนนะครับก็ใช่ชอบแล้วยาบาชอบเจ้าใหญ่เชียร์ย่าสองใช่หรอจอว่าเคสวัเจ้าใหญ่จะไป เชียร์
โอเคประมาณนี้นะครับที่1ก็คือพี่สมัครนะครับที่2พี่บอ
ครับผม
ที่โหลก็คือผม
โอเคบทลงโทษวันนี้กิน ของที่ตัวเองทำครับผมลุย
โหมึงไม่บอกให้กินตอนทำเสร็จนะ
ลืม
แล้วถ่ายมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ
ของกูเป็นชั่วโมงยังน่ากินอยู่เลยว่ะทำไมมันน่ากินอย่างนี้วะเนี่ย
แลกชินผัดขี้เมาแห้งๆตักน้ำจากนู้นมาใส่ไหม มึงตักน้ำมัน
เฮ้ยมึงกลับลงตองได้เลยนะ
ไอ้เหี้ยขายต่อได้เลยอ่ะบอกปรุงสำเร็จแล้วพี่
อร่อยเริ่มเลยเว้ย
อร่อยยังอร่อย
ไอ้นี่มันเก่ง
ไม่แย่นะ
ไม่แย่นะฮะบะหมี่กึ่งรสยำยี่ห้อยำยำไวๆเนี่ยไปกินทำไมอ่ะ
กุ้งหวานแบบไม่ overcook ทำดีมาก
กำลังดี
ไอ้นี่แม่งเก่งชิบหายเลยว่ะ
และอันนั้นคือรสอะไรอันนี้
หมูมะนาว
หมูมะนาวกุ้งและของชิ้นรสนี้คือรส
หมูสับต้มยำ
ไอ้เหี้ย
เป็นยังไงอ่ะ
เก่งยังวะ
เอ้ยอร่อย
แม่งโคตรอร่อยแบบแม่งเหมือนกุ้งมะนาวเย่อยากส่งให้ทุกคอมเมนต์กินเลยว่ะ
โอ้โหส่งเดี๋ยวนี้เลยไหมโอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบทลงโทษแสนทรมาน
ทรมานจังเลย
โอ้ยทรมาน
ทรมาน
แม่ทรมานจริงๆเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ